นี่วันนี้ป้าปุ้มมาทานร้านอาหารอิสานคลาสสิกนะคะ ร้านนี้อยู่หน้าวัดนางโนนะคะ ที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เมนูเขาจะมีเยอะมากเลยนะคะ ส้มตำไก่ย่างก็มีนะ แล้วก็มีอาหารจานเดียวราคาไม่แพงนะคะ ถูกมากเลยอะ ให้เยอะด้วยนะคะ ตำหอยนางรมตำมะส้มตำ ตำแหล อ๋อตำเหลาปูอัดนะคะ นู่นเมนูนู่นต้มแซ่บกระดูกอ่อน แจ่วฮ้อนก็มีนะนั่นน่ะเมนูแจ่วฮ้อน ปลาท่งปลาทอดนี่มีหมดเลยนะคะ เมนูเขาเยอะมากค่ะแต่ส่วนใหญ่ป้าปุ้มมาก็จะทานเป็นพวก อาหารจานเดียวนะคะ นั่นมีแกงป่าด้วยนะคะ ใครที่ชอบอาหารแนวพื้นบ้านนะ พวกแกงป่า หมูป่า ไส้อ่อนทอดกระเทียม อุ้ยเมนูเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ นั่นน่ะ เห็นไหมเอ่ยป้าย อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ วัดนางโหนนะคะ ที่ป้าปุ้มมาถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ป้าปุ้มชอบมาร้านนี้นะคะ ถูกไม่แพงนะ แล้วให้เยอะด้วยค่ะ เมนูของป้าปุ้มวันนี้เป็นผัดกะเพรารวมมิตรนะคะ จะมีกุ้งปลาหมึก มีไส้กรอกด้วยนะคะ อันนี้ ส้มตำไทยนะคะ เดี๋ยวรออีก2เมนูนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดหมูของลุงเปี๊ยกนะคะ จานนี้จะเป็นไก่ย่างนะคะ ป้าปุ้มมาทีไรก็จะสั่งจานนี้ประจำนะคะ อร่อยมากเขาย่างไก่อร่อยนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากๆเลยค่ะ จานนี้รู้สึกจะ45 บาทเองนะคะ ถือว่าถูกเนาะ